สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันกับผมปาล์ม3บาท5บาทเหมือนเดิมครับ ในทุกเช้าแบบนี้กับช่วงของ Blues Today ที่เราจะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีหรือว่าถ้ามีข่าวฟุตบอลอื่นๆที่น่าสนใจเนี่ยก็จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจกับผมแล้วก็ทีมงานกันด้วยนะครับ ซึ่งก่อนจะไปติดตามเรื่องราวดราม่าของมิคาโลมูดริกครับเกี่ยวกับเรื่องของสารกระตุ้น แล้วก็เรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างเครื่องดื่ม สิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาแดงมะนาวโซดาบ๊วยเลมอนโซดาแล้วก็พิงค์เลมอนโซดาครับมีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับการรับชมนะครับเกมระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติสิงคโปร์นะครับที่ทีมงานสิงห์บลูคาเฟ่ก็คือเต้กับผมเนี่ยไปบรรยายมานัดล่าสุดนะฮะก็อาจจะสนุกสนานกันก็อย่างน้อยทำให้คนดูมีความสุขนะฮะพวกผมก็ภูมิใจและก็อาจจะมีผิดพลาดประการใดบ้างก็อย่าให้อภัยกันนะครับล้อเล่นนะฮะหยอกนะก็ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมด้วยแล้วก็เดี๋ยวช่วงท้ายครับ ผมมีอะไรมาเซอร์ไพรส์บอกเพื่อนๆด้วยติดตามให้ดีหลังจากฟังข่าวนะครับไปว่าหนึ่งข่าวที่น่าสนใจมีอะไรกันบ้างนะครับก็มีรายงานเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาบ้านเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นข่าวช็อกนะครับเพราะก่อนหน้านี้มิคาโลมูดริกเนี่ยหายไปประมาณเกือบสัปดาห์ถึง2สัปดาห์ซึ่งตอนแรกมีรายการว่าเขาป่วยนะครับซึ่งการป่วย1สัปดาห์นี่สำหรับผมถือว่านานมากๆแต่ปรากฏว่ามีรายงานบอกว่าสื่อในยูเครนก่อนเลยครับเริ่มรายงานว่ามิคาโลมูดริกเนี่ยปีกของเชลซีมีผลตรวจโดปที่เป็นบวกมูดริกพบสารต้องห้ามในตัวอย่าง A ครับเมื่อปลายเดือนตุลาคมแล้วก็คาดว่าตัวอย่าง B จะถูกเปิดเผยได้อีกไม่กี่วันข้างหน้า ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานครับ Daily Mail เป็นสื่อที่รายงานต่อมานะครับบอกว่ามูดริกเนี่ยถูกสั่งพักจากการแข่งขันฟุตบอลชั่วคราวจากการใช้สารต้องห้ามครับโดยมีความเชื่อว่าการใช้สารต้องห้ามนั้นเนี่ยอาจเกิดจากนอกสหราชอาณาจักรนะครับเนื่องจากสารดังกล่าวเนี่ยไม่มีการจำหน่ายในประเทศ ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานก็มีแถลงข่าวจากสโมสรเป็นแถลงการนะครับจากสโมสรเชลซีเนี่ยเกี่ยวกับมูดริกครับเขาบอกสโมสรฟุตบอลเชลซีขอยืนยันว่าสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือว่า FA เนี่ยได้ติดต่อมายังนักเตะของเราครับเกี่ยวกับเรื่องของผลการตรวจที่ผิดปกติจากการตรวจปัสสาวะของมิเคโลมูดริกทั้งสโมสรและมิเคโลเนี่ยให้ความร่วมมือกับกระบวนการการตรวจสอบของ FA อย่างเต็มที่นักเตะทุกคนซึ่งนอกจากมูดริกแล้วเนี่ยนักเตะคนอื่นๆก็ได้รับการตรวจอย่างสม่ำเสมอเช่นกันโดยมิเคโลยืนยันอย่างหนักแน่นว่าเขาไม่เคยใช้สารต้องห้ามโดยเจตนา ทั้งมิเคโลและก็สโมสรเนี่ยก็จะทำงานร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อตรวจสอบหาสาเหตุของผลโดปที่ผิดปกติต่อไปจากนี้ ทั้งนี้สโมสรจะไม่แสดงความเห็นใดๆเพิ่มเติมในขณะนี้ ส่วนฝั่งของมิเคโลมูดริกก็ออกมาเปิดเผยผ่านทาง IG ครับบอกว่าผมยืนยันได้ว่าผมได้รับแจ้งจาก FA เรื่องการตรวจปัสสาวะว่าผมมีสารต้องห้ามอยู่ในนั้นเรื่องนี้ทำผมช็อกมากครับเพราะผมไม่เคยใช้สารต้องห้ามหรือทำผิดกฎใดๆโดยเจตนาเลยและตอนนี้ผมกำลังทำงานอย่างใกล้ชิดกับทีมแพทย์เพื่อหาคำตอบให้ได้ว่าเรื่องนี้เกิดจากอะไร ผม รู้ว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิดครับและยังมั่นใจว่าผมจะได้กลับมาลงสนามในเร็วๆนี้ตอนนี้ผมยังพูดอะไรมากกว่านี้ไม่ได้เพราะไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลทางกระบวนการได้แต่ผมจะรีบอัปเดตให้ทราบอีกครั้งนะครับ โดยที่ The Athletic เนี่ยเขาก็ขยายความครับบอกว่ารายงานเนี่ยอ้างจากแหล่งข่าวหลายเจ้าที่ไม่ประสงค์จะเปิดเผยตัวตนนะฮะบอกว่ามิเคโลมูดริกมีผลตรวจ ของสารที่ชื่อว่าเมลโดเนียมนะครับเป็นบวกหลังจากกลับมาจากการเล่นทีมชาติยูเครนในช่วงเดือนพฤศจิกายนซึ่งเป็นสารเดียวกันกับที่แอนนาคูนิโควาถูกพบว่ามีการใช้ครับและทำให้เธอถูกแบนจากการแข่งขันเทนนิสเป็นเวลา 15 เดือนนะครับพูดง่ายๆว่าตอนแกอยู่อังกฤษนะแกคงไม่ได้ไปกินยาหรืออะไรที่ผิดนะเพราะว่าทีมแพทย์คงเคร่งแต่ว่าพอไปรับใช้ทีมชาตินี่แหละครับตรงนี้ผมว่าบางทีอาจจะตัวยาบางชนิดก็ไม่สามารถใช้ที่อังกฤษได้เพราะฉะนั้นเนี่ย โดยจากเหตุการณ์ตรงนี้ผมเชื่อนะฮะ พูดแบบไม่ได้เข้าข้างนะผมว่ามูดริกไม่ได้ตั้งใจจะโดบยาครับอาจจะเป็นตัวยาบางอย่างที่บางทีแค่ยาทานะครับเพื่อนๆต้องเข้าใจแค่ยาทาซึมเข้าไปเส้นเลือดเนี่ยบางทีก็เป็นการโดบได้เพราะตัวยาบางตัวก็นักกีฬาไม่รู้นะครับเดี๋ยวรอลุ้นว่าจะเป็นอย่างไรนะครับขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าคริสคาวานาครับจะทำหน้าที่ตัดสินในเกมเชลซีพบกับเอเวอร์ตันในวันอาทิตย์นี้นะครับแล้วก็ผู้ตัดสิน VAR เป็นแกรมสกอตนะครับ นอกจากนี้ The Athletic ยังรายงานว่าแค่เฉพาะ การสร้างโอกาสอย่างเดียวก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้มาเรสกาประเมินนักเตะคนนี้ไว้สูงครับแต่ถ้าหากซานโชสามารถรักษาสมดุลระหว่างบทบาทในการสร้างสรรค์เกมและสามารถเพิ่มจำนวนการยิงของตัวเองเชลซีอาจได้เห็นเขาเติบโตในแนวรุกที่มีความครบเครื่องเหมือนกับที่แมนยูไนเต็ดคาดหวังไว้ตอนดึงมาจากดอร์ทมุนด์เมื่อ3ปีก่อนนะครับโอ้อันนี้ก็เห็นด้วยอย่างมากเลยเพราะจริงๆแล้วเนี่ยตอนแมนยูจะดึงซานโชเนี่ยเขาก็อยากได้ซานโชในลักษณะแบบนี้นะครับขณะที่ดาร์เรนเบนครับอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษบอกว่าสิ่งที่มาเรสกากำลังจะทำกับซานโชมันน่าตื่นเต้นมากๆครับบอกเลยว่าเขาต้องอยู่ต่อในฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอนครับพวกเขาจะเซ็นสัญญาถาวรกับเขามันต้องเป็นแบบนั้นนะครับซานโชคงไม่อยากกลับไปที่นั่นครับเขากำลังสนุกกับการเล่นที่เชลซีและกำลังโชว์ฟอร์มได้โดยดีที่นี่นะครับจริงๆดาร์เรนเบนอาจจะไม่รู้นะว่าจริงๆเชลซีเนี่ย ไฟบังคับนะครับถ้าเกิดเชลซีอันดับสูงกว่าอันดับ14จะบังคับเซ็นกับซานโช23 ล้านปอนด์ก็จริงๆ option ตัวนี้คล้ายกับลุยส์ฮอลครับตอนลุยส์ฮอลเซ็นกับนิวคาสเซิลเนี่ยเงื่อนไขของเชลซีคือถ้า อันดับของนิวคาสเซิลต่ำกว่า14ไป ก็ถูกบังคับเซ็นลุยส์ฮอลนะครับสุดท้ายก็เขาก็เซ็นจริงๆ27 ล้านปอนด์นะครับขณะเดียวกันนะครับก็มีบทสัมภาษณ์ของสตีฟนิโคลครับพูดถึงมาเรสกานะครับเขาบอกว่าโค้ชที่มีฝีมือและมีความคิดคนอื่นๆต้องพูดแบบที่มาเรสกาพูดอยู่แล้วแต่ความจริงคือสิ่งที่เขาพูดนั้นเนี่ยดูไม่เหมาะสมไม่มีเหตุผลเลยนะครับจะบอกว่าไม่ลุ้นแชมป์ได้ยังไงครับในเมื่อทีมตามจ่าฝูงแค่2แต้มนะครับ ขณะที่เนดุมโอดูฮาครับอดีตกองหลังแมนซิตี้ก็บอกว่าผมมองว่าทีมเชลซีชุดนี้ดีกว่าที่เลสเตอร์ชุดที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก หรือว่าแชมป์ลีกนะครับคือแชมเปี้ยนชิพนะครับและความจริงก็คือตอนนี้ทีมเดียวที่ทำผลงานได้ดีกว่าพวกเขาคือลิเวอร์พูลแล้วทำไมถึงจะไม่เชื่อว่าพวกเขาจะทำได้ครับโดยเฉพาะเมื่อเชลซีเล่นกับทีมใหญ่ทั้งหมดในฤดูกาลนี้แล้วพวกเขาก็เล่นได้อย่างสูสีพวกเขาต้องมีแรงผลักดันครับและต้องเชื่อมั่นในตัวเองนี่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ครับจากที่ก่อนหน้านี้หลายคนเรียกพวกเขาว่าทีมพันล้านที่ล้มเหลวเมื่อไม่กี่เดือนก่อนแต่มาตอนนี้พวกเขากลับมาแล้ว ขณะที่โทซินก็พูดถึงลูกโหม่งของคูคูเรยาครับเขาบอกมันเป็นรูปแบบการเล่นที่เราซ้อมมาโดยตลอดครับเป็นการครอสบอลที่ดีจากมาดูเอเก้และมันยอดเยี่ยมมากที่ได้เห็นคูคูเรยารออยู่ตรงนั้นเขาอยู่ในตำแหน่งที่ยืนลึกกว่าปกติแล้วก็ทำได้ดีมากๆขณะเดียวกันนะครับก็เมื่อวานมีการประกาศรางวัลหลายรางวัลเลยนะครับก็มี การประกาศว่าวินิซิอุสจูเนียร์ครับคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำปีของงาน FIFA Best Award 2024 ส่วนโค้ชยอดเยี่ยมเนี่ยเป็นคาร์โล อันเชลอตตินะครับแล้วก็ Best Goalkeeper ผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมเป็นของเอมิลิโน มาร์ติเนสนะครับ ส่วนข่าวซื้อขายอื่นๆที่น่าสนใจก็มีเดวิดออนสตีนครับออกมาเปิดเผยว่าเลสลี่อูโกชุกวูเนี่ยอาจถูกเรียกตัวกลับมาที่เชลซีในเดือนมกราคมนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ รัสเซลมาตินกุนซือเซาแธมป์ตันเนี่ยโดนปลดไปแล้วนะครับแล้วรัสเซลมาตินเนี่ยไม่ค่อยใช้อูโกชุกวูด้วยนะครับขณะเดียวกันข่าวที่มีผลต่อตลาดซื้อขายเชลซีแต่ก็ ก่อนหน้านี้ก็ เราเคยฉีกสัญญามาแล้วนะครับก็คือโทมัสอาราโคเมื่อช่วง สายๆเมื่อวานนี้มีรายงานบอกว่าอาราโคที่เป็นเป้าหมายเชลซีมาโดยตลอดนะฮะกองหลังเบนฟิก้าเนี่ยต่อสัญญากับทีมจนถึงปี 2029 ครับโดยสัญญาฉบับใหม่จะมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 80 ล้านยูโรซึ่งตัวนักเตะเองเนี่ยได้รับความสนใจจากเชลซีและเปแอสเชในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับก็สุดท้ายเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ขณะเดียวกันนะครับก็มีรายงานจากทาง แมตต์ลอครับ ออกมาพูดถึงบอกว่ามีทีมหนึ่ง ซึ่งเป็นสโมสรที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของยุโรปครับพยายามที่จะเซ็นสัญญากับมูดริก เพื่อให้มีการย้ายทีมถาวรเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่เชลซียืนกรานว่าพรสวรรค์ของเขาเนี่ยสุดยอดมากจนสามารถคว้ารางวัลบัลลงดอร์ได้ใน2ปีและตัดสินใจที่จะไม่ปล่อยนักเตะออกจากทีมไปนะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้มูดริกเนี่ยก็ต้องลุ้นนะฮะว่าจะโดนโทษแบนแบบไหนนะครับจะโดนพอๆกับแอนนาคูนิโควาหรือเปล่านะครับเขาบอกว่าช่วงมกราที่ผ่านมานะฮะมีทีมที่สนใจ มิเคโลมูดริกด้วยแต่ไม่รู้ว่าทีมไหนแต่ผมก็เชื่อว่าพวกบรรดาทีมจากอิตาลีครับพวกเอซีมิลานพวกอะไรเงี้ยมีโอกาสครับที่จะสนใจนักเตะอย่างมิเคโลมูดริกเพราะเหมือนมูดริกก็เคยมีข่าวกับทีมใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ขณะเดียวกันข่าวอื่นๆนะครับมีรายงานบอกว่าเชลซีเนี่ยยังคงมองว่าเซซาเร่ คาซาเดจะเป็นดาวรุ่งในแดนกลางของทีมได้ในอนาคตนะครับซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาพิจารณาปล่อยแบบยืมตัวเท่านั้นปัจจุบันเนี่ยเอซีมิลานเป็นเต็งหนึ่งครับที่จะมีการบรรลุข้อตกลงในอีกไม่กี่วันข้างหน้าที่เหลือนะฮะข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับในตลาดซื้อขายของเชลซีเนี่ยวันนี้ยังค่อนข้างเงียบพอสมควรจะเป็นประเด็นดราม่าเรื่องของมิคาโลมูดริกซะเยอะไปดูข่าวตลาดซื้อขายอื่นๆกันบ้างนะครับก็มีรายงานจากคอร์ทออฟไซด์บอกว่าลีดส์ยูไนเต็ดครับต้องการคว้าตัวทาง เควินเคเลเฮอร์ครับผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลมาร่วมทีมในเดือนมกราคมนี้นะฮะลีดส์แกอยู่ในแชมเปี้ยนชิพนะจริงเคเลเฮอร์ก็ไม่ควรไปเล่นนะฮะ ขณะเดียวกันครับก็มีข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับ ก็ มีรายงานว่าวาสโกมาตอสครับเป็นหนึ่งในกุนซือที่เซาท์แฮมป์ตันให้ความสนใจครับเข้ามาเป็นแคนดิเดตแทนที่ของรัสเซลมาตินส์นะครับเอาตรงนะฮะผมไม่รู้จักเหมือนกันว่าแกเป็นใคร นะครับที่เหลือก็ มีรายงานเรื่องเจ้าฟิลิกกับเบนฟิก้าเมื่อวานที่เรารายงานไปแล้วแต่ให้ตีไว้เป็นลือได้เลยนะครับแล้วก็มีสื่อในบราซิลบอกว่าสเปอร์เนี่ยพร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอของทีมฟลูมิเนนเซ่ในดีลของริชาร์ลิสันนะครับ ที่เหลือก็ข่าวดูแล้วไม่น่ามีอะไรเท่าไหร่นะครับเป็นข่าวลือซะมากมีอันนี้เป็นเดลี่มิลเลอร์ซึ่งเดลี่มิลเลอร์นี่ตีไว้ลือเลยบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยพร้อมจะพิจารณาด้วยการยื่นข้อเสนอ65ล้านปอนด์เพื่อจะดึงมาร์คเกฮีกองหลังของคริสตัลพาเลซมาร่วมทีมนะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวที่นำมาฝากกัน
ส่วนเรื่องที่ผมจะบอกเพื่อนๆในช่วงท้ายที่เป็นเซอร์ไพรส์เนี่ย ก็คือผมเกริ่นนิดนึงครับที่ผ่านมาเนี่ยเวลาผมบรรยายฟุตบอลเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยไม่รู้เป็นอะไรฮะเกิน 90% หรือ 9 จาก 10 แมตช์หลังสุดทีมเจ้าบ้านแพ้หมดเลยอย่างแมตช์ล่าสุดเนี่ยก็คืออิปสวิชทาวน์บุกไปชนะวูฟแฮมตันได้นะครับแบบพลิกล็อกยิงนาทีสุดท้าย บีอาร์เอลเล่นในบ้านพวกเขาแพ้แค่เกมเดียวในบ้านก่อนหน้านี้ให้กับบาร์เซโลนาผมบรรยายล่าสุดแพ้คาบ้านนะฮะเกษตรศาสตร์ครับก่อนหน้านี้9นัดไม่แพ้ใครมาแพ้คาบ้านให้กับมหาสารคามแล้วก็แมตช์ล่าสุดที่เพื่อนๆได้ดูไปสนุกสนานก็คือเกมสิงคโปร์กับไทยสิงคโปร์นำก่อน 2-0 ยังแพ้คาบ้าน 4-2 ผมกำลังจะบอกเพื่อนๆอย่างนี้ครับว่าสุดสัปดาห์นี้ครับผมมีคิวที่จะต้องบรรยายเอเวอร์ตันกับเชลซี แบบนี้ก็แสดงว่ามีโอกาสที่เชลซีจะเก็บ3คะแนนได้หวังว่าสถิติการแพ้คาบ้านจะยังอยู่ต่อไปเพราะว่าถ้าเชลซีชนะเชลซีจะเป็นจ่าฝูงแบบชั่วคราวไม่มีผ้าห่มนะฮะก็สาธุครับหวังให้เป็นอย่างนั้นนะฮะวันนี้หมดเวลาแล้วครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามและเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ